แกงขอแม่ไอ้จ้าไอ้ตัววะ ไม่ตัวแกงมะ หัวต้องถามนะ
งามๆเด้อ นี่
อืมยังอันนี้ฮะ
แกงเห็ดเด้อพี่น้อง
ป้าไปจะกินเถอะ
ช่วงนี้ฝนตกเห็ดออก <laughs> เกี่ยวกันบ่
โอ้ ป้าถั่วบางใหญ่เลย ตายตายตาย
พอดีเต็มถ้วยเนาะ
อืม อืมไปจะกินดีนะแพ้ไปตู้ นี่คนแกงเด้อแซ่บแซ่บ คนแกงอันนี้นะ
ไปกินข้าว
เผ็ดผักนัว
สบายดีพี่น้อง
มามาลง มากินข้าวนำกันเลย
กินข้าวเด้อ
ข้าเถอะเอ้ยข้าเถอะ
หัวล้านล้านเนาะพี่น้องเอ้ย
เสียงยาวเลยวะ
แกงเห็ด ตอนช่วงนี้ฝนตกเห็ดออก
อืม อืม เฉพาะ
ออกอยู่บ้านเฮา อืมอายอายอาย
เฉพาะ
อีหยังโทรศัพท์เฮาคือย้อนย้อนย้อนก่อน
อืมมันถูกพัดลม
แม่นบ่
อืมมันเพิ่งผม แบบ
มาเด้อมาเด้อเฮ้ย มาเด้อผู้บ่าว
อืม ชอบครับ
อืม นัว
นัวปลาแดก ของกินบ้านๆห้าไปไทยก็บ่ลืม
สดน้ำโกโก้ กินเบิดบ่ก่อน
เบิด ข้าวเลยเมื่อกี้นะ
อยากปิดพัดลมเลย กล่องมันสั่น
อย่าได้ไหม
เห็ดเผาะพี่น้อง ดอกบางใหญ่นะ
อืมแซ่บ อืมมาเล่นหนังหนู
ผสมจ้ะ
ชม
เจ้าบ่ไปเด็ดเอามันมาคามต้นนะ
ยัง
ต้นเสาไฟฟ้า
ยังบ่เหี่ยว แน่มืออยู่
โอ้ยฝนตกนะอยู่ ฝนตกล่างอยู่
อืม นี่แดด ว่านี่คือหมดมือ อืม สดน้ำผักดี
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
แม่นนั่งกินในเถียงนาแฮงคัก
อืม
ถ้าเธอมีเงินให้ยืมสักหน่อย
อืมแซ่บ
แต่ไม่กี่ร้อย นะก่อนนะ
อืม จะเอาจักกี่ พัน
กี่พันวะเป็นเจ้แล้วยังสิกี่พันอยู่
อืมถือได้ไม้ไว้แล้ว บ่ทันใครเฮ็ดได้
ก่อน จะหยุดนี่แหละ
ที่หนึ่ง
แซ่บแฮง
อย่าลืมซื้อข้าวมาให้เอาด้วย
ซื้อข้าวหอม
เออ
เออคนนี้ อืมแซ่บ
จะอยากมะพร้าวบ่
ข้าวแล้วข้าวเผา
เผาเผา
ข้าวแล้วข้าวเผาแล้วข้าวปอกไว้เด้ มาสิบบาทหนึ่งก็เป็นก็ได้เดี๋ยวนี้ เมื่อกี้ยังไม่สิบบาท ว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นสิบห้าแล้วจ้ะ
ตัวเขาบอกพระอันคาย
ปอกเปลือกออกซื่อๆ
เขาบอกข้างแม่ไม่แน่ไม่แน่ดอก ในไอ้ไอ้ทางไฟแดงทางรถไฟจอดอย่างนี้ มองเขาอีเพตตี้ซื้ออันเข่า ตะกี้อันเด็กตรงข้าม
เห็นรู้สึก
แถวนั่นแหละ ตอนมาซื้อ แซ่บๆหอม
อืม
แล้วเขามาขายขายหน่วยเช่าสหบาท
อืม เอาเลาะเนาะ
ซื้อตลาดละสิบบาท
ค่าน้ำมัน
บ่ ตลาดบางแคค่ะ
คือ
ของถูก
สับ สับปะรดกะไอ้หน่วยเป็นบาทวะหน่วยสิบห้าบอก
มียังสับปะรด
นะ
เออมังนัดนะเออเข้าใจแล้ว
โอ้ยเนาะ
แม่ยังสับปะรด
อืมแซ่บครับแซ่บนะ ไม่ต้องชิมบนทางไทย เฮ็ดได้
ซื้อในตลาดซื้อ
เฮ็ดข่าวจะนะ
สดแล้วก่อนสด
เพิ่งอีกไปหาส่วนหมูกรอบตัวทอดมาใหม่นี่
อืมยังมีแนวแก้มอีกเลย เห็นบ่ หาเห็นบ่
ไม่ใหม่
มาเด้อตุ๊ แมลงจะสิกินหยังต่อไป อยู่ห้านอาหารก็จริงได้อพี่น้องครับบ่จักได้กิน
มามาชิ้นแล้วมานั่งให้ มาหาพัดลมกัน
ข่อยปิดมันสั่น
มันขั้นแล้วจะพิษมันเป็นเหงื่อค่อยออก
อืม
อ๋อพ่อแต่เฮ็ดเพาะเอาก่อนค่ะ มานขนาด ครวยปุครวยปุ
มักมาดิ
คนไทยเอิ้นเห็ดเผาะคนลาวเอิ้น
เฮ็ดเพาะบ่ ข้าวเบื่ออยากลายแน่มัน ห่อนแฮง
กลัวจะอยู่บ่ได้
ได้อยู่บ่ติง
นี่แหละตัวจะแต่งลูกกับแต่งงานกับลูกคุณหนูนี่แหละ ที่ฮอต
คุณหนูและ
คันอยู่บ้านเนี่ยคัน ตัดอ้อยคันเปียกขยำเนาะ เปียกหมดมือ
นึกว่าเปียกแล้วก็
เขาว่าว่า เอื้อยยังบ่นั่นดอกแม่นแค่คิดก็แม่นความเขาเว้าอยู่ได้ แต่กี้เราเคยอยู่บ้านเนาะเคยเฮ็ดเวียกไปแดดไปหยังนะ
อืม
บัดเรามาอยู่ในนี้แล้วเมื่อบ้านเราสิไปเวียกแดดโอ้ยคิดแล้วเดี๋ยวนี้
สิง้อบ่
เออ เขาที่ว่าลืมชาติเนาะ นี่แหละเขาว่า ว่าดำนาเกี่ยวข้าวเออเกี่ยวข้าว อยู่บ้านสู้ได้เฉยนะธรรมดา อืมแต่
เอานี่ต้อง แบกถังน้ำไว้ข้างหลังอีกเป็นสงกรานต์
อืม
ตัดอ้อยนะ คือซีเมนต์มา
น้ำหาลิตร ถ้าได้เครื่องมื้อซ้ำ
อืม
สิลึก
ยังว่ามันยามหนาวเนาะ ค่ำยามแลงมาแหละเย็นแน่นะ
อืม
คือช่วงนี้โอ้ย ดำนาเขาฝนมาตกเลย
ตัดอ้อยหาตัดแข่งผลทางม่วนได้ก่อน
อืม
บ่รู้จักเมื่อยเลย พักย่านแต่ผ้าแหละ ผ้าห้องผ้าผ้านะ กินเบิดเนาะข้าว โต๊ะอยากสูง
เนาะ
คนเตี้ย
มันต่ำเนาะ ก็กินเบิดไวดิ
ครับภาพไปที่เซิร์ฟ
ชุมเฮานี่ตายคาผ้าขาวก่อน
อืม เอาไปทางไหนอีกค่ะ เผาเด้อ ซื้อมะนาวไปแล้ว
ไม่ได้อยู่เพื่อนก็ได้ ยำนาก็กินกินขึ้นมาแล้วก็นอนพอเวลาลง อันนี้กิน กินจนหมดเวลาแล้ว
อืม กินจนลูกค้ามา ถ้าไม่ลูกค้าก็นั่งอยู่นี่ กินง่ายได้ไม่ได้บ่เสียเวลาอีก
โอ้
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนหยังแล้วแฮ่ง
มัน
โอ้ย
ขี้งอลงมา
บ่มีเวลาเลยจ้ะ ในที่ลกกาในที่ไทยในที่สองคัน ในที่คาดดำอีก ตาไปถึงบ่ได้นะครับมันแข็ง คันไทยนะคาดดำเลยน้อย
เต็มมือจังไห้อะ
ที่ให้
ก็ก๋วยเตี๋ยวดำ
รสชาติกับลกกา ไทยไทยไทยแม่งก็ลกกา ไทยไว้ครบสี่ให้เลย
เออใส่หมดเลย ไม่แล้วเนาะใส่
ก็ใส่คาดเนี่ยแหละก็ไปลกกา ลกกากะว่าพอแล้วก็มาคาดดำ
กะว่าตัวเองสิดำได้มื้อส่ำนี้บ่
อืม พอคุณมาพอคุณงานเห็นนาง ทอดเลย
ฮอดแล้วเด้ บ่กล้าบ่ค่อยแม่น
นี่ก็ได้ได้
มืออื่นเฮือนดิ
เจ็ดเจ็ดสิบแปด รวมทั้งข้าวปลูกกับแปดสิบกว่า
อืม
ได้ครับ แต่ว่ายามยามเกี่ยวอะ จ้างแล้วแน่ซอยแหน่
อะไรคือโตเครื่อง ส่งเครื่องก็มีกินมันได้อยู่ กันได้
เดี๋ยวว่าข้าวต้มเถอะไปปั่น
ข้าวต้มทรงเครื่อง
ไปปั่นใส่เครื่องไงเครื่องปั่น
แล้วก็ทรง
อืม
กินในน้ำ
เฮ้ยบดเลยเห็ดเครื่อง
เห็ดเฟืองใช้เห็ดเผาะ
เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ
เห็ดปุ๊บเห็ดปุ๊บ
อันนี้เห็ดปวกไก่น้อยเด้อ โอ้ยแซ่บ เห็ดปวกไก่น้อย เขามีแล้วลวกแต่กุ้งกับปลาหมึก ไปส่งเครื่อง
เดี๋ยวเออแล้ว
สองโต เอาเลยเองตั้งมาเองว่าจะกินบ่ทันโต
เอาให้เบิดแม่ข่าวค่ะ
หึ
เออ
จะถิ่มเด้อแกง นี่จะมาอยู่แล้ว
นะ
เห็นแต่ตีน เดี๋ยวมันเสร็จแล้วง่ายๆจะรอเธออยู่ตรงนี้
อืม
ไปลอง
เอาไปอยู่ในห้องแอร์ไป
เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง บ่บ่มักของแอร์
ไปไป
บ่ได้ฮ้อนปานใด
กินอะไรแหละมันร้อนเลย
ฮ้อนใครอยู่ดอก
เอาเด้อ ไปได้ไป
อืม
โชคดี เป็นเพลงเสริม
ลาก่อนลาลาก่อน
ขอปิดคลิปกันนะพี่น้อง อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนเนาะที่เขามาที่เขามาเบิ่งแล้วเขามาติดตามนำขอบคุณหลายๆเด้อไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี